อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคุกกี้รันนะครับ วันนี้เราก็จะมาล็อกอินเข้าเกมนะครับ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้กี่เพชรนะครับ อ่ะสองแล้วนะครับ สอง สาม สาม แล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แล้วก็แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้วนะครับ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง สิบสาม สิบสาม อ่ะ วันนี้ผมได้ สิบสาม เพชรนะครับ ก็เยอะอยู่นะ สิบสาม เพชรนี่โหถือ ถือว่าเยอะสำหรับผมแล้วนะ แต่ถ้าได้ ยี่สิบ เพชรขึ้นนี่โหผมจะดีใจมากกว่านี้ เอาดิ อ่ะ วันนี้ผมได้ สิบสาม เพชรนะครับ ก็วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเพื่อนๆได้กี่เพชรกันบ้างเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ อ่ะ วันนี้ขออภัยด้วยเนาะที่วันนี้ผมไม่ได้ live stream นะ พอดี ช่วงเวลาเนี้ยผม มาต่างจังหวัดนะครับ พอดีมางานเลี้ยงนะครับ ก็ขออภัยด้วยเนาะที่ไม่ได้อยู่ live stream นะครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่ชมคลิปณขณะเนี้ย ก็ได้กี่เพชรนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด วันนี้เนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ได้เนาะนะครับ ใต้คลิปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับ อ่ะ ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ